วันนี้ค่ะมิ้นจะพาทุกคนไป test drive รถรุ่นที่ทนและก็ถึกที่สุดในประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Toyota Altis นะคะ ชื่อรุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าอยู่กรุงเทพนะคะ เราจะเห็นอยู่เป็นประจำเลยว่าอยู่ตามท้องถนนเยอะมาก เพราะว่ารุ่นนี้ถูกนำไปใช้เป็นแท็กซี่เยอะที่สุด เหตุผลนะคะที่เขาถูกนำไปใช้เป็นแท็กซี่นะ เนื่องจากว่าเป็นรุ่นที่ทนมากนะคะ แท็กซี่บางรุ่นติดแก๊สนะคะ เครื่องนะไม่พังเลยทั้งๆที่แก๊สเนี่ยเขาเรียกว่าความร้อนสูงกว่าแบบน้ำมันทั่วไปอีกนะคะ เครื่องไม่พังนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือซ่อมง่ายนะคะพอมีคนเขาพูดกันว่าถ้าช่างที่ไหนนะ เป็นช่างซ่อมรถแล้วซ่อม Altis ไม่ได้นะ ให้ลาออกจากการเป็นช่างไปเลยค่ะ เพราะมันซ่อมง่ายนะคะเนาะแล้วก็อะไหล่เนี่ยค่อนข้างหาง่ายและก็ราคาถูกนะคะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้รุ่นนี้เนี่ยเขาถูกนำไปใช้เป็นแท็กซี่มิเตอร์เยอะที่สุดในประเทศไทยเลยนะ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมมาก แต่คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าไม่ได้เป็นแท็กซี่มิเตอร์นะจ๊ะนะ เพราะว่าเป็นรถที่ อันนี้เนี่ยที่เราเอามานะคะ เพราะว่าเป็นรถรุ่นกลางที่น้องมิ้นเนี่ยรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายแล้วก็เขาเรียกว่าค่าบำรุงรักษาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีเงินด้วย Toyota Altis รุ่น หนึ่งจุดแปด อี ค่ะ สองพันสิบห้า นะจดทะเบียนปี สองพันสิบห้า เครื่องยนต์เป็น Dual วี วี ที ไอ นะคะ ก็ซ่อมง่ายไม่จุกจิกค่ะ ถึงแม้ออปชั่นจะไม่ได้เยอะแรงเท่าแบบคู่แข่งพวกมาดงมาด้าหรือว่าแบบนิสสันเซลฟี่ฟอร์ดโฟกัสนะ แต่ว่าในเรื่องของราคาขายต่อค่ะ ถ้าสมมุติว่าซื้อรุ่นนี้ไปนะคะ ใช้แล้วอยากจะขายต่อราคาดีที่สุดในตลาดรถยนต์มือสองเลยนะคะ ก็คือ Toyota กับ Honda รุ่นนี้ได้ราคานะคะน้องนี่นะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ เป็นสีเงินด้วย ซึ่งสีนี้ชอบอย่างหนึ่งก็คือบำรุงรักษาง่าย เวลาเป็นรอยอะไรก็ไม่มีใครเห็น ถึงไม่ล้างก็ไม่มีใครรู้นะ นี่ค่ะ ข้างในนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีครีม ซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยดูกว้างขวางขึ้นอีกหนึ่งเมตรนะคะเนาะ <laughs> นะ กว้างจริงอะไรจริงนะคะเนาะ นี่สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี เนาะ ก็เป็นรุ่นกลางๆนะคะ เพราะว่าตอนที่เขาออกมาใหม่ๆเนี่ยเขามีอยู่ แปด รุ่นย่อยด้วยกันก็คือ J E G นะคะ แล้วก็ V Navy นะคะ ซึ่งไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีใครใช้นะ แต่รุ่นนี้ก็คือใช้เยอะนะคะ คันนี้นะคะได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะเนาะ นี่นะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ชุดแต่งด้านในคอนโซลตรงด้านในเนี่ยก็เป็นสีครีมหมดเลย ซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยดูกว้าง กว้างจริง นะคะเนาะ แล้วก็คันนี้ไม่มีชนหนักด้วยค่ะ ขออนุญาตแกะให้ดูนะคะ ไม่ออกอ่ะ อืม นี่ค่ะ ออกแล้ว <laughs> นี่นะคะเนาะ รอยอาร์คจากโรงงานเดิมๆทุกจุดทุกเม็ดนะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะเนาะ อ้าวไปดูในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ก่อนที่แบบจะไปทดลองขับ เดี๋ยวขอดูหน้าห้องเครื่องนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะไป test drive นะคะ วันนี้แต่งตัวหรูขนาดนี้เราจะพาทุกคนไปแบบ test drive กินหรูอยู่แพงกันนะคะเนาะ <laughs> นี่ เนี่ยเปิด นี่นะคะ นี่นะ อ่ะ ฝากระโปรงด้านหน้าเห็นไหมคะ เครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ดูสิคะ ไม่มีร่องรอยการชนเลยนะคะเนาะ อันนี้คือเดิมทุกจุดทุกเม็ด น็อตไม่ขยับนะคะสำหรับคันนี้นะคะเนาะ เดิมๆค่ะ แค่ไม่ได้ล้างเฉยๆ เปื้อนนิดหน่อยนะคะเนาะ นี่นะ โดยรวมๆนะคะเนาะ นะ ใช้ได้อยู่นะคะ มีคำเตือนเล็กน้อยนะ ก็ไม่มีร่องรอยการชนอะไร นะคะเนาะ นะ ตัวนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง แต่คันนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ ในเมืองอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าเกิดว่าขับทางไกลนะคะ ได้อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร จริงไหม เดี๋ยวเราไปชม การ test drive ทดลองขับกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะสำหรับคนขับนะคะ แล้วก็คนนั่งด้านข้างนะคะเนาะ ระบบอะไรที่ในรถนี้มีบ้างวิธีง่ายก็คือเปิดดูนะคะนี่ มี เอ บี เอส นะคะเนาะ <laughs> นี่นะคะ สตาร์ทเครื่องก่อนนะคะเนาะ มีระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็ อี บี ดี นะคะ ในเรื่องของการทรงตัวนะคะ ด้านขวามือค่ะ เป็นสวิตช์เปิดไฟนะคะหน้าค่ะนะคะหน้านะคะ <laughs> ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ เป็นสวิตช์ของปัดน้ำฝนค่ะ พับกระจกไฟฟ้านะคะเนาะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้ปลดล็อกปิดล็อกนะคะ กระจกของคนขับเป็นออโต้นะคะเนาะ แบบนี้ เออฟิล์มได้อยู่นะ นี่นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเอาไว้เร่งเสียงเบาเสียงวิทยุนะคะ เปิดวิทยุกดตรงนี้ค่ะ นี่นะ นี่เครื่องเสียงใช้ได้อยู่ อันนี้เป็นวิทยุเดิมจากโรงงานนะคะเนาะ แล้วก็ระบบแอร์ค่ะ สามารถปรับได้สี่ระดับนะคะเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นเร่งความแรงของน้ำยาแอร์ ปรับความแรงน้ำยาแอร์ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นโหมดแอร์มีอยู่ห้าโหมดด้วยกันนะคะ นี่ แล้วก็มีที่เสียบตัวนี้เอาไว้เสียบเหมือนเอาหัวปลั๊กแปลงอะมาเสียบนะคะ ให้จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ นี่ อ่า เกียร์ก็ใส่ง่ายนะคะ นี่ก็ขับง่ายนะ สามารถขับได้เป็นแบบเกียร์ธรรมดาได้ด้วย ถ้าสมมติว่าเราอยากจะขับเป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหม เราก็ตบมาทางด้านนี้แล้วขึ้นแล้วก็ลงนะคะ แต่ขับไม่เป็นไง <laughs> เราก็ขับเป็นแบบออโต้ไปเลยดีกว่าสิคะ อ่า ไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวามือค่ะ <laughs> ขับรถยุโรปบ่อย เทใจยุโรปบ่อย ก็เลยลืมบ้างอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปแบบ test drive กินหรูอยู่แพงกัน ว้าย ออกตัวดีนะคะเนี่ย สมกับความเป็นโตโยต้าก็คือจิ้มแล้วมาเลยนะคะ ก็ได้อยู่นะคะ ทัศนวิสัยก็ค่อนข้างดีนะ เป็นถือว่าเป็นรถเก๋งไซส์กลางที่แบบ ก็โอเคอะแก มันเน้นแบบว่าเราไม่ต้องบำรุงรักษาอะไรมาก แล้วก็แบบไม่จุกจิกนะคะ ถ้าสมมติว่าขับต่างจังหวัดเนี่ย พวกเนี้ยก็จะ สามารถเขาเรียกว่าแบบ ทรงตัวเนาะ ก็จะดีกว่าพวก Eco Car แล้วก็ดีกว่า City Car เพราะว่าเขาเป็นเก๋งไซส์กลางเหมาะสำหรับการเดินทางข้ามจังหวัด เดินทางอะไรเงี้ยได้อยู่นะคะ อืม สำหรับใครที่แบบยังไม่พร้อมไง ยังไม่พร้อมจะแบบเป็นไซส์ใหญ่อะนึกออกปะไซส์ใหญ่ก็คือพวก Accord Camry อะไรอย่างเงี้ย เออ ยังไปไซส์ใหญ่แล้วก็ตรงเนี้ยก็เทียบเท่ากันกับเทียบเทียบเท่ากันกับอืมอะไรดีอะ Civic เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ย อืม เขาได้เรื่องราคานะ Nissan Sylphy อืม แต่เขาได้เรื่องราคา เขาสู้นิสสันในเรื่องของราคาได้ ในการเป็นมือสองหรือว่าไปขายต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องของการซ่อมแซม บางทีแบบเฮ้ยแกขับรถไปเสียกลางทางอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนี้นะคะ เขาหาอะไหล่ง่าย และยังไม่พอคันนี้เนี่ยมิ้นแถมนี้ให้ นี่ Extra Warranty อีก สอง ปี สองหมื่น กิโลนะคะสำหรับคันนี้นะ ก็ถ้าเกิดว่ารถเสียกลางทางนะคะ ตรงนี้เนี่ยมิ้นจะมีบริการช่างค่ะ เขาก็ไปดูแลให้นะคะ รถสตาร์ทไม่ติดนะคะ มีคนไปจ้ำแบตหมดเนาะ มีคนไปจ้ำน้ำมันหมดค่ะ โทรไปแจ้งประกันนะคะ เขาก็จะแบบซื้อน้ำมันไปเติมให้แต่ค่าน้ำมันต้องจ่ายเองนะคะ ประกันเขาไม่จ่ายค่าน้ำมันให้อ่ะนะ แต่ว่าตัวนี้ก็ดีอย่างหนึ่งหรือถ้าเกิดมันเสียไปเลยอย่างเงี้ย เออ เรียกรถสไลด์มาให้ด้วยนะคะ เราก็ไม่ต้องแบบว่าปวดหัวในเรื่องของการไปหาช่างซ่อมที่ไหนอะอะไรอย่างเงี้ย อืม มีประกันดูแลให้ลูกค้าต่อจากนี้อีกสองปีนะคะ สองปีไปเลยสิคะจุกๆนะ เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งสี่ใช่ไหมแสนสี่แล้วประกันไปเพิ่มอีกสองปีก็เชิญถึงประมาณแสนหกนะคะ เออ ใช้ได้อยู่นะเนี่ย อืมปึ๊บเบรก เวลาเหยียบเบรกโตโยต้าเนี่ยขอบอกอย่างหนึ่ง ถ้าเราเหยียบไปเลยเนี่ยหัวทิ่มนะคะ เวลาการเหยียบเบรกต้องค่อยๆเหยียบนะ ค่อยๆค่อยๆกดคันเร่งลงไป คือบางทีอ่ะเราขับรถรุ่นอื่นเนาะบ่อย อย่างเช่นพวกรถยุโรปหรือว่ารถคันใหญ่กว่านี้มันจะคันเร่งมันจะแบบเหยียบแล้วมันต้องใช้แรงที่การเหยียบให้มันเยอะขึ้น แต่ตัวเนี้ยมันเหยียบนิดเดียวมันก็ไปแล้วนะคะเนาะนี่ในหน้าปัดหน้าจอตรงนี้นะคะเขาจะมีความเป็นความร้อนแล้วก็อุณหภูมิข้างนอกให้นะ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะแต่ก็พอได้อยู่เนี่ยแบบทริปนะคะแต่ทริป A ทริป B ได้นะคะนี่ทั่วไป นี่อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ อยู่ที่ สิบ กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้คือการเหยียบคันเร่งของมินนะตัวนี้นะคะ เป็น real time นะคะเนาะนี่น้ำมันที่อยู่ในถังเนี้ยวิ่งได้อีกกี่กิโลเขาก็จะบอกนี่เห็นไหมสามร้อยยี่สิบหกกิโลน้ำมันจะหมดถังนะ ซึ่งตอนนี้น้ำมันเรามีอยู่ประมาณครึ่งถังนะคะนี่อืมอืมนี่นี่ใช่ละใช่ละนี่นี่เห็นไหมไซส์เดียวกันเลยกับ Civic ได้อยู่นะ ข้างหลังเป็นไงบ้างนั่งสบายไหมคะ นั่งสบายเนาะข้างหลัง เออ ที่เก็บของข้างหลังก็ได้กระเป๋าแบบใบใหญ่ มันเป็นรถรถรุ่นที่แบบถ้ามิ้นไปต่างจังหวัดนะ มิ้นจะหาเช่ารถรุ่นเนี้ย แบ่งยกตัวอย่างเช่นไปกรุงเทพนะ หรือว่าไปภูเก็ตนะคะ ที่ผ่านมาคือไปภูภูเก็ต แล้วก็ไปกรุงเทพเช่าอัลติสมาขับ มันขับง่าย อืม มันแบบมันไม่ต้องมีอะไรเยอะเนาะเข้าใจไหมแล้วถ้าเกิดมันมีอะไรขึ้นมานิดหน่อยคือเราสามารถแบบ เขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาเบื้องต้นกับมันได้ ซึ่ง บอกเลยว่าตั้งแต่ที่ไปเช่าใช้มาของคนอื่นนะ รุ่นนี้แบบเนี้ยไม่จุกจิกเลย นี่แต่ถ้ารถติดเนาะ นี่นะคะรถค่อนข้างติดนิดนึง แต่คือโดยรวมทั่วไปถือว่าทัศนวิสัยดีนะได้ ได้อยู่อ่ะอืม รถทำไมแน่นจัง แน่นไม่ไหว เข้าไม่ได้เลย เข้าไม่ได้เลย เข้าไม่ได้เลยค่ะ เออ ได้อยู่ ทัศนวิสัยดีนะคะ วิ่งกับ รถพวกรถใหญ่ก็ไม่ไม่เป๋นะ บางทีถ้าเราเล่นเล่นแบบว่าเราขับรถทางไกลใช่ไหมคะ แล้วเราขับเส้นซูเปอร์ไฮเวย์อะ เวลารถใหญ่อะวิ่งสวนเนาะ ถ้าเป็นถ้าเราขับเป็นพวกอีโคคาร์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันปลิวนะ แต่พวกเนี้ยมันจะไม่แบบไม่ค่อยปลิวเท่าไหร่นะคะ เวลาที่เขาสวนกับเราอะมันจะมีแรงต้านนะคะ ได้อยู่ ในเมืองรถติดก็คล่องตัวอยู่นะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าเทอะทะมาก ไม่เท่าสี่ประตู <laughs> สี่ประตูนี่ไม่ไหวเหมือนคนตุ้ย จริงคือแบบไหวแตะนะคะนี่ เราจะไปกินหรูกันเราแต่งตัวมาหรูขนาดนี้ละ วันนี้จะพาทุกคนไป test drive กินหรูอยู่แพงนะคะ ตามสไตล์ของน้องมินรถมือสองคนเชียงใหม่ กับอาหารที่ชอบอาหารที่ใช่นะคะ <laughs> อุ้ยฝนตกเหรออะไรก่อน อ๋อเปล่า เสียงเหมือนฝนตกนะคะ ทรายจากข้างหน้ากระเด็นใส่เรา ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ เออลืมฟังเครื่องเสียงไปเลย เออโฆษณาค่ะ อืม อ๋อ ลืมไป จริงๆอ่ะ เราอ่ะเร่งเสียงตรงนี้ได้นะ แล้วก็นี่เปลี่ยนคลื่น เพลงอะไรก่อน เออ นี่ อ่า อ่า นี่ อ่า ได้อยู่ ติดรถมานะคะ ไม่ได้มีอะไรมาก เอาไว้กันเหงา เอาไว้เปิดคอนคนเดียว นี่ก็นี่มีที่เสียบ ยู เอส บี ด้วยนะ ตรงนี้ นี่นะ มีที่เสียบ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ตรงนี้ นี่โอเคอยู่ โอเคอยู่นะคะ นี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปที่ร้านที่เราไปถึงเลยดีกว่า นี่นะคะ ใกล้ถึงร้านอาหารหรูของมิ้นแล้วนะคะ ซึ่งอยู่เส้นเลียบน้ำปิงนี้เลย ก็คือชอบมาก กินบ่อยนะคะเนาะเป็นอาหารหรูแบบเราก็จะแต่งตัวกินหรูอยู่แพงขนาดนี้เราก็ต้องกินอาหารหรูๆปะ <laughs> นะคะ ก็ถ้าใครนะคะที่แบบชอบนะคะ มินก็แนะนำเลยว่าร้านนี้ก็คือแบบอร่อยอ่ะ มันเป็นอาหารเหนือที่แบบว่าอาหารหรูที่เป็นอาหารเหนือนะคะน่ะไกด์มาละนิดนึงนะคะ แล้วก็อร่อยราคาไม่แพงนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชิมกัน ราคาไม่แพงแล้วก็แบบรสชาติดีนะคะเนาะนี่เหมือนรถคันนี้เลย ราคาไม่แพงแล้วเข้าถึงได้แม่เฮ้ยกว่าจะเข้าได้นี่ จริงๆเพราะตอนออกใหม่นะคันนี้ถ้ารุ่นท็อปสุดก็เป็นล้านนะ แล้วก็ตัวนี้ก็ออกเจ็ดแปดแสนนี่เหลือแค่เท่าไหร่เองสามเก้าเก้าค่ะนะคะว้ายสามเก้าเก้าเอง ถึงแล้วค่ะ ลาบลุงแก่นอาหารหรูของน้องมิ้นวันนี้ นี่สามเก้าเก้าเข้าถึงได้นะคะ นี่นะ ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่ะ เห็นปะราคาเข้าถึงได้จับต้องได้แบบง่ายๆเลย ถ้าไปซื้อรถใหม่ตัวนี้จะได้แค่อีโคคาร์นะคะ แต่ถ้ามาดูรถมือสองตัวนี้เนี่ย บอกเลยว่าได้รถไซส์กลางด้วยนะ และยังไม่พอมี extra warranty ให้ลูกค้าอีกต่างหากค่ะ นี่ วันนี้ไหนๆก็มาถึงคันนี้ละ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปกินข้าวด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ กินหรูกินหรูหรูของน้องมิ้นวันนี้นะเจ้า ลาบควายค่ะ สุกนะคะ ลืมทำไมเราไม่ใส่ว่าดิบนะคะ มาเป็นอย่างสุกก็กินได้ ควายที่ไม่ไม่มีโรคคือลาบอันประเสริฐนะคะเนาะ อันนี้คือซาจีน และนี่คือเมนูที่ต้องเบิ้ลเลยก็คือน้ำปูค่ะ นี่คือกินหรูนี่แกงอ่อม น้ำจิกโก่งแล้วก็ตำมะม่วงค่ะ ปอกินก็หาไม่ไปหรือเปล่านะคะ อันนี้กินแค่แบบคนสองคนนะคะเนาะ เบสสุดคืออันนี้ค่ะ อันนี้ชอบมาก อ๋อแมงวันค่ะนี่ อันนี้คือดีอ๋อดีมากไม่ไหว อืม นี่ค่ะ อ่อมนะคะ กินหรูเนี่ยเห็นไหมอือหืออืมฮอตอืมอืมดี ดีมากไม่ไหวอืมอุ๊ยอันนี้คือเบสมาก อันนี้คือเมนูที่ชอบมากคือเป็นมังสวิรัติหัวใจ <laughs> ทำไปด้วยเนี่ยน้ำปูค่ะ ดีมาก คืออันนี้อีก อันนี้ก็อยากจะแนะนำอันนี้จิกโก่งทอดนะคะอืมลาบ ลาบค่ะ ขม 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 กินกับผักนิดนึง ซ่า อือหือ ประทับใจ อ๋อ ลืม ปั้นด้วย อืม ไป กินข้าวกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าแบบอยากไม่อยากให้เห็นเลยว่ากินอะไรไปบ้างนะคะคือกินหรูวันนี้นะคะ กับนี่ Toyota Altis นะคะ วันหลังชอบกินอะไรจะพาไปกินด้วยกันอีกนะคะ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย